สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับผมอำพล channel นะครับมื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องมากราบไหว้แม่ตะเคียนครับเอ่อ พอแล้วก็ยังตื่นเต้นบ่หายครับเอ่อ เอ่อมื้อก่อนหน้านี้เนาะประมาณ สองสาม มื้อก่อนที่ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่กันเนาะ ผมมาไหว้แม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทอง ที่นี่กลับไปบ้านครับ ขอโชคขอลาภนำเพิ่นแต่ว่าผมบ่ได้ลงคลิป ที่นี่ กลับไปบ้านเราฝันไหมครับฝันว่าแม่ตะเคียนนี่ไปบอกว่าเลขอยู่ในรถ คันที่ผมขับประจำนะครับ ก็เลยเช้านี้เป็นเช้าของวันที่สองตุลาครับช่วงนี้ก็ประมาณสองโมงเช้าเนาะ ผมก็ ออกจากบ้านมาเลยเฝ้ามาไหว้เพิ่นเลยครับสิมาขอโชคขอลาภให้พี่ให้น้อง อ่าได้ตามโชคกันต่อต่อไปในงวดนี้ อ่าแม่ตะเคียนเราไปบอก เลขในรถที่ผมขับประจำเลยครับนี่พี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้อง เขาเต็มเต็มเลยครับนี่ เขาเต็มเต็มเลย เดี๋ยวสิมาตามให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ว่า แม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทองน่ะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาต่อบ่งวดนี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับมื้อนี้ก็ซื้อน้ำแดงกับพวงมาลัยมาไหว้เพิ่น สิมาขอโชคขอลาภ ให้พี่ให้น้องทุกคน ให้ได้รับโชค ก้อนใหญ่เลย ของงวดนี้ครับผม ไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเลยครับผม
เปิดฝา
ครับพี่น้องหลังจากผมได้จุดธูปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทองแล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้อง ไปขอโชคขอลาภอ่ากับต้นตะเคียนครับต้นใหญ่แฮงอายุหลายร้อยปีครับ เดี๋ยวจั่งใดไปเบิ่งนำกันเลยครับผม นี่ครับผมเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทองครับ นี่ครับเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทอง เพิ่นให้โชคให้ลาภมาตลอดเลยครับแต่ว่าผมก็ มาไหว้เพิ่นครั้งแรกแต่ว่าผมก็ บ่ได้ถ่ายทำลงคลิป ที่นี่เพิ่นก็ไปเข้าฝันให้โชคอีหลีครับมื้อนี้มาแต่เช้าเลย ให้พี่ให้น้องอ่าได้เบิ่ง กันยาวๆเลยครับมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องใช้สอยของเพิ่นเนาะบ่ว่าจะเป็นชุด ผู้เพิ่นได้รับโชค เพิ่นก็นำมาถวายครับ ที่เป็นเครื่องแป้งครับของใช้ ที่เพิ่นใช้ประจำครับผม เอ๊ะอันนี้สิเป็นอะไรเนาะครับเป็น อืม
ของโบราณ ของโบราณ
อืม อันนี้สิเป็นอิหยัง
เอาเป็นมือก็ได้
เอ๊ะคล้ายๆมือครับ
อืมเห็นบ่ เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่แบบใดนี่ต้องให้อามมา
อืม มื้อนี้อั่น
เห็นบ่นี่ของโบราณคักๆเลยเดะนี่ต้องอามมาเบิ่งเดะ
พอดีไอ้เจ้าแม่ตะเคียนน่ะเจ้าแม่ทรายทองนี่อยู่บ่ห่างจากบ้านผมไกลปานใดครับ พอดีอั่น มื้อนี้บ่ได้มาถ่ายทำกับน้องอามนะครับมื้อนี้
เดี๋ยวสิพาน้องอามมาว่าซั่น
พอดีว่าอยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวสิพาน้องอามมาถ่ายทำนำ
นี่ของโบราณเลยเด้
อืม อืม นี่ครับต้นตะเคียนครับผม อายุหลายร้อยปีเลยครับ ความศักดิ์สิทธิ์ความเก่าแก่ ผู้เพิ่นนำอ่าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทองขึ้นมานี่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเลยครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย แต่ว่ามันมันหลายปีแล้วครับ หลายปีแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ก็ พอดีจุดธูปบอกเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทองแล้วว่าสิมาขอโชคขอลาภ เพื่อพี่เพื่อน้องนำครับมื้อนี้ ขอให้ สมหวังในเด้อครับเด้อ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนำกันเลยครับผม ต้นตะเคียนเก่าแก่ครับพี่น้อง ยิ่งอายุหลายความศักดิ์สิทธิ์ก็หลายครับ ก็สิพาพี่พาน้องย่างอ้อมเบิ่งครับ โอ้พี่น้อง พอแล้วครับโชคครับพี่น้องนี่ เห็นคือผมบ่ครับนี่ เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่งเลยครับนี่ โอ้ชัดแฮงครับพี่น้องเป็นคล้ายๆเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้ครับ อืม นี่ครับพี่น้อง เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดครับ จะเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้ครับ อันนี้เพิ่นเอ่อผู้เพิ่นมาขอโชคขอลาภนะเรื่อยๆครับผู้เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภเพิ่นจะแวะมา โอ้ต้นใหญ่แฮงครับพี่น้อง โอ้พ้อเลขแล้วพี่น้องนี่ สิเป็นเลขเจ็ดครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ด หนึ่งครับ แม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ โอ้เลขชัดแฮงครับนี่ เจ็ดหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เจ็ดหนึ่งครับเจ็ดหนึ่ง ให้พี่น้องเบิ่งรอบๆเลยครับ รอบต้นตะเคียน นี่พี่น้องอันนี้ก็เห็นเป็นเลขนะครับ เป็นเลขสามสามครับ สามสาม สามสามครับพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้อง
สอง สองสามสามก็ได้ กับสองห้าสาม
เห็นเลขแล้วเห็นเลขแล้วนี่
อืมหาอยู่กลางมันบ่ออกเห็นบ่เห็นอยู่
สองห้าสาม
อืม
สองห้า สามห้า สองห้า
สามสามก็ได้
อืม เป็นสามสามเป็นสองห้าก็ได้ครับ โอ้พี่น้องครับเนี่ยโอเคนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมในช่องของอำพล channel มื้อนี้ก็ มาถ่ายทำอยู่เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ทรายทองเนาะเพื่อเป็นแนวทาง กะ ให้เสียครึ่งหนึ่งบ่เสียครึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องอย่าเสียเต็มร้อย ครับให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจเบิ่ง อ่าผมก็ภาวนาว่า ก็อยากให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮางวดนี้ให้ได้รับโชคลาภกันก้อนใหญ่ไปเลยครับงวดนี้ ขอบคุณในไลน์สำหรับการติดตามครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อ่า เดี๋ยวอ่าคลิปนี้มาถ่ายผู้เดียวครับน้องอาร์มบ่ได้มานำเดี๋ยวเที่ยวหน้าสิให้น้องอาร์มมาถ่ายหาน้องอาร์มเพิ่นได้โชคแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคน้องอาร์มอีกก็คอยติดตามเบิ่งครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณในหลายๆ ครับผมสวัสดีครับผม